ฮุกอินไทย คุณเคยรู้สึกไหมว่าหัวใจเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล คืนนี้ความมืดไม่ได้แค่ล้อมรอบคุณ แต่มีบางสิ่งกำลังมองคุณอยู่ เสียงฝีเท้าที่ไม่ได้ยิน เงาที่ไม่ได้เห็น ทุกวินาทีอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เตรียมตัวให้พร้อม เพราะหัวใจของคนจนกำลังเต้นอยู่ข้างหลังคุณ หัวใจของคนจนเต้นแรงขึ้น กลางค่ำคืนที่ฝนตกหนัก เสียงฝนกระทบหลังคาเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ ทุกหยดน้ำเหมือนกำลังตอกย้ำความเงียบรอบตัว เขานั่งอยู่มุมห้องไม้เก่าที่ผุพัง กลิ่นอับชื้นและดินเปียกซึมเข้าจมูก มือสั่นเกรงจับชายผ้าห่ม ความหนาวเย็นซึมลึกจนถึงกระดูก มีเสียงแปลกปลอมดังขึ้นจากด้านหลัง เหมือนใครเดินบนพื้นไม้ที่ผุกร่อน หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นเป็นจังหวะเดียวกับเสียงนั้น เหงื่อไหลตามไรผมและหลังคอ เขาหันช้าช้า ตาแทบไม่เชื่อสิ่งที่เห็น เงามืดปรากฏอยู่ตรงหน้าต่าง มีเพียงแสงไฟจากตะเกียงเก่าที่ส่องแสงริบหรี่ ความกลัวเกาะกุมทั้งร่าง ทุกความรู้สึกตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออก เสียงฝนและเสียงหัวใจของเขากลายเป็นจังหวะเดียวกัน และทันใดนั้น ทันใดนั้น เงามืดเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้หน้าต่าง ลมเย็นพัดแรงจนหน้าต่างสั่นสะท้าน เสียงกระจกก้องเหมือนหัวใจเต้นทับกันหลายจังหวะ เขายืนนิ่ง มือกำชายผ้าห่มแน่นจนเล็บจิกเนื้อ สายตาของเขาตามหาอะไรสักอย่างในความมืด แต่ไม่มีอะไรนอกจากเงาที่คล้ายมีชีวิต ทุกครั้งที่ฝีเท้าเงียบๆขยับใกล้ หัวใจเขารู้สึกเหมือนถูกบีบแน่น ลมหายใจร้อนใจร้อนของเขาสะท้อนกลับจากผนังไม้ผุ เขาแทบได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังราวกับใครกำลังตะโกน เสียงฝนเปลี่ยนจากการกระทบเป็นการตีกลอง ทุกหยดน้ำเหมือนพลังที่กระหน่ำเข้าอก เขาหยุดหายใจ พยายามฟังเสียงทุกอย่าง แต่กลับได้ยินเพียงเสียงฝีเท้าชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครกำลังเดินวนรอบตัวเขา กลิ่นเหม็นอับปนกลิ่นดินเปียกเข้ามาในปาก ลิ้นเขาชาไปหมด มือที่เคยสั่นอยู่แล้วยิ่งสั่นแรงขึ้น เขาอยากจะวิ่งแต่เท้ากลับเหมือนติดกับพื้น ความกลัวเหมือนทำให้ร่างกายทั้งหมดแข็งทื่อ ทันใดนั้น เสียงประตูไม้เปิดเบาๆ เสียงเอียดดังนานจนเหมือนเวลาแผ่วลง เขามองไปรอบๆ ไม่มีใครอยู่ด้านนอก แต่เงามืดยังคงยืนอยู่ข้างหน้าต่าง ราวกับมองเขาอยู่โดยไม่ขยับ หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก เหงื่อไหลลงตามขมับและคอ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนถูกยืดออก แสงจากตะเกียงริบหรี่ส่องผ่านฝุ่นในอากาศ เงามืดขยับอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันชัดเจนขึ้น รูปทรงมนุษย์แต่ใบหน้าไม่ชัด เหมือนมีหมอกปกคลุมจนดูไม่รู้จัก เขาพยายามสะกดลมหายใจ พยายามไม่ส่งเสียง แต่เสียงหัวใจเขากลับดังขึ้นทุกวินาที เหมือนทุกจังหวะหัวใจกำลังสื่อสารบางอย่างกับเงามืด แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบ เสียงเบา ไม้ยมก เหมือนมาจากใต้เตียง เขาก้มลง มือเกาะขอบเตียงไม้ สายตาเกือบมองไม่เห็นอะไร แต่เสียงกระซิบเริ่มชัดเจนขึ้น ชื่อของเขาถูกเรียก แต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคน เสียงเย็นเยียบ เหมือนมีน้ำแข็งไหลผ่านหู เขาหลับตา พยายามคิดว่ามันเป็นแค่ความฝัน แต่เมื่อเปิดตาอีกครั้ง เงามืดขยับเข้ามาในห้อง คราวนี้มันไม่อยู่ที่หน้าต่างอีกต่อไป มันอยู่กลางห้อง ห่างจากเขาเพียงก้าวเดียว ร่างกายเขาแทบไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ กลิ่นอับและดินเปียกเข้มข้นจนแทบสำลัก ผิวหนังขนลุกตั้งแต่ท้ายทอยจนถึงปลายเท้า เขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างสัมผัสไหล่ แต่เมื่อเหลือบมองกลับไม่มีใคร ความมืดเหมือนกลืนกินทุกอย่าง รวมถึงความมั่นใจและสติของเขา ทันใดนั้น เสียงฝนหยุดลง ความเงียบเข้าปกคลุม เงามืดเงียบเชียบ เหมือนรอคอยอะไรบางอย่าง หัวใจเขายังคงเต้นรัว แต่เสียงเต้นก็ไม่ดังเท่าความตึงเครียดที่ก่อตัวในอากาศ เขาพยายามขยับตัว แต่ขาเหมือนยึดติดพื้น มือเกร็งจนเล็บขบเข้าเนื้อ สายตาจับจ้องไปที่เงามืด มันเริ่มขยับใกล้ขึ้นอีกครั้ง ราวกับแรงดึงดูดที่มองไม่เห็น และเมื่อมันเข้ามาใกล้จนเกือบสัมผัสได้ เขาเห็นบางอย่างสั่นอยู่ในร่างของมัน ดวงตาที่ว่างเปล่า ว่างจนทำให้เขาเสียวสันหลัง เหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืด ทุกครั้งที่มันก้าวใกล้ ร่างเขาเหมือนถูกบีบอัด อากาศรอบตัวหนาขึ้นจนหายใจแทบไม่ออก เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนและเต็มไปด้วยความโหยหา เขาได้ยินชื่อเขาอีกครั้ง แต่มันไม่เหมือนเสียงเรียกจากคน มันเหมือนเสียงของความว่างเปล่า เสียงของหัวใจที่ถูกทอดทิ้ง เขาแทบกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงออกมา เพราะความกลัวได้ครอบงำทุกส่วนของร่าง ทุกอย่างรอบตัวเหมือนละลายเป็นหมอก แม้แต่เตียงไม้ที่เขานั่งอยู่ เหมือนจะจมลงไปกับพื้น ทันใดนั้น เงามืดก้าวเข้ามาใกล้จนแทบชิดหน้าเขา ลมเย็นปะทะหน้า กลิ่นชื้นและเน่าเหมือนดินเน่าเข้าจมูกเต็มๆ เขาอยากจะถอย แต่ขาหนักราวกับถูกเหล็กตรึง ความหวาดกลัวแผ่ซ่านจากหัวจรดเท้า ร่างกายเขาแทบไม่มีแรงแม้แต่จะกระพริบตา ดวงตาของเงามืดมองตรงไปที่เขา เหมือนสามารถอ่านทุกความคิด ทุกความทรมาน ทุกความหวาดกลัว แล้วเสียงหัวใจของเขา ก็เริ่มเต้นเร็วเกินกว่าที่ร่างกายจะรับไหว และทันใดนั้น ทันใดนั้น ร่างของเงามืดเริ่มสลาย เหมือนหมอกบางๆถูกลมพัดพาไป ความเย็นที่ปกคลุมร่างเขาเริ่มจาง หัวใจของเขายังคงเต้นแรงแต่ไม่รุนแรงเหมือนก่อน เขานั่งลงกับพื้นไม้ มือสั่นแต่เริ่มคลายเกร็ง สายตาจับจ้องไปรอบๆห้อง ไม่มีใครไม่มีเงามืด มีเพียงแสงตะเกียงที่ส่องผ่านหน้าต่าง และฝนที่ลดเสียงลงจนแทบเงียบ เขาหายใจลึก พยายามยืนยันกับตัวเองว่าทุกอย่างจบแล้ว แต่ยังคงรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่อยู่รอบตัว เหมือนความกลัวบางส่วนยังคงเหลืออยู่ หัวใจเขาค่อยๆกลับสู่จังหวะปกติ แต่ความรู้สึกว่ามีใครมองอยู่ยังไม่หายไป เขาลุกขึ้น เปิดประตูออกไปยังกลางสายฝน น้ำเย็นปะทะร่างกาย เหมือนชำระความหวาดกลัวทั้งหมดออกไป เสียงฝนกระทบพื้นดินฟังชัดขึ้น แต่ไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป มันกลายเป็นเสียงที่ทำให้ใจสงบ เขาเดินช้าๆ สายตาจับทุกสิ่งรอบตัว แม้จะโล่งใจแต่ความทรงจำของเงามืดยังคงติดอยู่ในหัวใจ เหมือนมีเสียงกระซิบเบาๆอยู่ลึกๆ ราวกับเตือนว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความลึกลับ และบางครั้งหัวใจของคนจน ก็เต้นอยู่ท่ามกลางความมืด เพื่อเตือนให้เขารู้ว่าความหวาดกลัวและความกล้าหาญอยู่ใกล้กันเสมอ เขาหยุดยืนกลางสายฝน ยิ้มบางๆให้ตัวเอง แม้จะเหน็ดเหนื่อย แต่เขารู้ว่าเขาผ่านคืนที่ยาวนานที่สุดมาได้ หัวใจของเขาเต้นชัดเจน และพร้อมจะก้าวไปข้างหน้า ในความมืดยังมีแสงสว่างซ่อนอยู่เสมอ